ศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น ฉบับเซียนท้ออายุยืน เรียบเรียงโดยธีรทาส ตอนที่ 5 ในตอนที่แล้วนะคะ ภิกษุทั้งสี่ท่านได้มาถึงที่วัดกำจุ้ยยี่ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็มีความทุกข์ใจนะคะ ในเรื่องของการที่ต้องดูแลภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมาก และเมื่อท่านภิกษุดอกบัวพ้นน้ำบอกว่า อากาศภายนอกก็ไม่ร้อนเท่ากับสิ่งที่สิงเกาะอยู่ในจิตใจของท่านเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสจึงรู้สึกว่าดีใจนะคะ ให้ท่านช่วยแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ท่านก็ได้พูดสโลกให้ฟังค่ะ บอกว่ามนุษย์มีปากย่อมพูด คนมีหูย่อมฟัง สองมือจะปิดหูปิดตาคนทั้งเมืองย่อมไม่มิด คนโง่มัวหลบหลีกปรากฏการณ์ต่างๆ ไม่หลบหลีกจากความคิดปรุงแต่ง ส่วนคนฉลาดย่อมหลบหลีกความคิดปรุงแต่ง และไม่จำเป็นต้องหลบหลีกปรากฏการณ์ นี่ก็เป็นข้อคิดเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือความคิดปรุงแต่งของเรานี่เอง ที่ทำให้เรื่องราวต่างๆดูน่ากลัวดูว่าเป็นเรื่องยุ่งยากไปหมด พอได้ฟังสโลกจบแล้วท่านเจ้าอาวาสก็เกิดความสว่างไสวในพุทธธรรมขึ้นมาทันที จึงได้เรียกประชุมสานุศิษย์หมดทั้งวัด และอาราธนาท่านภิกษุดอกบัวพ้นน้ำแสดงธรรมในที่ประชุมสงฆ์ เรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ท่านภิกษุดอกบัวพ้นน้ำได้แสดงธรรมในที่ประชุมดังต่อไปนี้ ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย วันนี้เราได้มาร่วมสนทนาธรรมพร้อมๆกันณที่นี้ เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายๆนัก มันต้องอาศัยบุญบารมี เหตุปัจจัยต่างๆ ที่ปรุงแต่งกันได้ส่วนดีแล้ว พวกเราจึงจะมานั่งอยู่ในสถานที่เช่นนี้ได้ ขอให้ท่านทั้งหลายลองคิดดูทีว่า มนุษย์อีกเป็นจำนวนมากมายในโลกนี้ บางคนต้องทำมาหาเลี้ยงชีพและแบกโลก บางคนไม่เคยบวชและไม่เคยได้ฟังธรรมกันเลย ถึงแม้จะมีบางท่าน อยากจะบวชอยากจะได้ฟังธรรม แต่โอกาสมิอำนวยให้เสียเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเราเกิดมาในชาติหนึ่งชาติหนึ่งนี้ ถ้าได้มีโอกาสฟังธรรมบ้างแล้ว ก็นับว่าเป็นโชคดีอย่างมหาศาล มันจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงทิศทางของสังสารวัฏเราทีเดียว ฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งใจฟังธรรมที่ฉันจะกล่าวต่อไปนี้ เพื่อนผู้ร่วมการเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า จิตเดิมแท้ของมนุษย์นั้นเป็นพุทธะ มีลักษณะเหมือนความว่าง แต่ความว่างก็มิใช่ธรรมะ ธรรมะก็มิใช่ความว่าง ทุกๆคนที่เกิดมาในโลกนี้มีธาตุของความเป็นพุทธะอยู่ในตัวมาแล้วโดยสมบูรณ์ มิได้ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยแม้แต่น้อย แต่ทำไมแม้เราจะพยายามอยู่สักเท่าไรเท่าไรก็ไม่ได้บรรลุความเป็นพุทธบุคคลสักทีด้วยเล่า ข้อนี้เพราะว่าพวกเราเกิดเกิดตายตาย แต่ละคนมีสังสารวัฏอันยืดยาวมาจนไม่สามารถที่จะคำนวณได้ว่าเราเกิดมาแล้วกี่ครั้ง ตายมาแล้วกี่หน ทีนี้เราเกิดมาแต่ละชาติ ค่อยๆพัฒนาชีวิต และสร้างสมกิเลสตัณหาอุปาทานไว้ แต่ละชาติแต่ละชาติ จนพอกพูนเคลือบหนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีวันที่จะสลัดให้หลุดเบาบางไปได้สักชาติหนึ่งเลย ฉะนั้นในเมื่อกิเลสตัณหาอุปาทาน มีแต่จะเคลือบให้หนาขึ้นทุกๆวัน แล้วเราจะบรรลุความเป็นพุทธะได้อย่างไรกัน เพราะคำว่าพุทธะนั้น แปลว่า หมดกิเลส หมดตัณหา หมดอุปาทาน นี่มันอยู่ตรงจุดนี้เอง ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลายคงจะพอรู้แล้วว่า ความเป็นมาแต่ดั้งเดิมนั้นเป็นเช่นไร ทีนี้ถ้าเราหวนกลับไปพูดกันว่า ถ้าเราจะต้องการความเป็นพุทธะโดยฉับพลันแล้ว เราจะต้องพยายามหาวิธีทำลาย สิ่งที่มันเคลือบบดบังความเป็นพุทธะนั้นออกเสีย โดยฉับพลันเช่นกัน ถ้าเราทำลายได้น้อยก็เป็นพุทธะน้อย ถ้าเราทำลายมันได้มากก็เป็นพุทธะมาก ถ้าเราสลัดทิ้งได้หมด ก็เป็นพุทธะที่สมบูรณ์ ตรงนี้เอง มิใช่อยู่ที่พระคัมภีร์ พระคัมภีร์นั้นมีไว้เพื่อเป็นประโยชน์เหมือนแผนที่สำหรับบอกทิศทางให้เราเดินสะดวกง่ายขึ้นหน่อยเท่านั้นเอง ที่จริงแล้วทางสำหรับให้เราเป็นพุทธะนั้น มีติดตัวมาแล้วตั้งแต่เกิด แต่พวกเรามองข้ามไปเสียหมด ไม่สนใจกันเองต่างหาก จึงต้องเที่ยวไปค้นหาพุทธะกันทั่วเมือง แท้ที่จริงมันอยู่แค่จมูกของเราทุกๆคน มันติดตามเรามาทุกชาติทุกภพแล้ว พุทธะมีให้เราฟรีๆอยู่แล้วโดยไม่ต้องลงทุนเลย ตรงกันข้ามกับสวรรค์ ท่านจะต้องลงทุนทำบุญจึงจะได้ไปเกิด ส่วนนรกนั้นเล่า ท่านก็จะต้องลงทุนทำบาป ท่านจึงจะได้ไปตกนรก แต่ทางพุทธะนั้น มีให้เปล่าๆ ไม่ต้องลงทุนกันมากมายเหมือนกับสวรรค์และนรกเลย ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ขอให้ท่านคิดตรองดูทีว่า จริงหรือไม่ มันอยู่ที่พวกเราไม่เอากันเองต่างหาก ไม่ใช่หรือ และยังซ้ำร้ายยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีก มีบางคนที่โง่เขลาเที่ยวไปโจษจันว่า พุทธะนั้นไม่มีทางจะไปได้เลย คนพวกนี้ตัวเองตกอยู่ในหลุมของอวิชชาแล้ว ยังจะดึงให้เพื่อนมนุษย์ทั้งหลายหลงติดตามลงไปอีกด้วย ซึ่งพวกเขานี้ไม่ได้ให้ความยุติธรรมแก่ทางเป็นพุทธะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้บอกทางนั้นไว้เลย กรรม ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย มีคฤหัสถ์และบรรพชิตเป็นจำนวนมาก ที่สวดออกนามพระอมิตภะ และตั้งอธิษฐานจิตขอให้ได้ไปเกิดในดินแดนบริสุทธิ์ คือสวรรค์สุขาวดีทางทิศตะวันตก ไซทีเกกลักซี่กาย ท่านทั้งหลาย ถ้าท่านพบดินแดนบริสุทธิ์ในตัวเองเสียแต่ชาตินี้ ให้ทันตาเห็นแล้ว มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอคอยไปจนถึงชาติหน้าๆให้เสียเวลาในการคอย เสียเวลาการเดินทางไปโดยไร้ประโยชน์ เมืองสุขาวดีนั้นมันยังอยู่ห่างไกลมาก เมืองสวรรค์ที่อยู่ใกล้ๆท่านนั้นก็มี ฉันจะยกมาวางไว้ ถ้าท่านอยากจะอยู่ก็จงรับไว้และปฏิบัติตามไปเถิด ถ้าไม่ท้อถอยแล้ว อนาคตสู่อริยภูมิแน่นอนแล สาธุ ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย อริยะครูของฉันได้สอนไว้ว่า กายเนื้อของเราเปรียบได้เหมือนเป็นนครแห่งหนึ่ง ตาหูจมูกลิ้นของเราเป็นเหมือนประตูเมือง ประตูนอกมีสี่ประตู ในมีหนึ่งประตู ได้แก่อำนาจปรุงแต่ง หรืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ใจนั้นเป็นแผ่นดิน นิสัยนั้นเป็นเจ้าแผ่นดิน ซึ่งเจ้าแผ่นดินได้อาศัยอยู่ในมณฑลแห่งใจ ถ้านิสัยยังอยู่ เจ้าแผ่นดินก็ยังอยู่ ถ้านิสัยออกไปเสียแล้ว เจ้าแผ่นดินก็ไม่มี ถ้านิสัยยังอยู่ กายและใจก็ชื่อว่ายังเหลืออยู่ ถ้านิสัยออกไปเสียแล้ว กายและใจก็จะบุบสลายพังทลายไป พุทธะนั้น เราจะปฏิบัติให้บรรลุถึงได้ ภายในนิสัยของเรา ไม่ต้องมัวไปเสาะแสวงหาพุทธะในที่อื่นๆ ถ้าธรรมชาติแห่งนิสัยของเรายังมีความหลงงมงายอยู่แล้ว นั่นคือสรรพสัตว์ ถ้าเราตรัสรู้ธรรมชาติแห่งนิสัยของเราแล้ว นั่นคือพุทธะ หนึ่ง ความเป็นคนมีเมตตากรุณาจิต เป็นพระอวโลกิเตศวร ในวงเล็บคือพระกวนอิมซึ่งเป็นพระมหาโพธิสัตว์องค์หนึ่งในจำนวนสององค์ในดินแดนบริสุทธิ์ทางทิศตะวันตก สอง การมีมุทิตาอุเบกขาคือพระมหาสถามปราบมหาโพธิสัตว์ ในวงเล็บคือไต้ซีจีไต้ผู่ศักดิ์เป็นพระมหาโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่งซึ่งคู่กันในไซทีเกกลักซี่กาย สาม มีปัญญาความสามารถที่ทำให้ชีวิตบริสุทธิ์ คือองค์พระศากยมุนี ในวงเล็บพระนามอีกพระนามหนึ่งของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ สี่ มีความสม่ำเสมอคงที่และความตรงแน่ว คือพระอมิตาภะ ในวงเล็บ หรืออมิตพุทธ หรืออนีทอฮุก มีความคิดเรื่องอัตตาตัวตน หรือเรื่องความมีความเป็นต่างๆ คือภูเขาพระสุเมน ใจชั่วได้แก่น้ำในมหาสมุทร กิเลสคือระลอกคลื่น ใจที่เคียดแค้นคิดทำลาย คือมังกรร้ายอันมีพิษ ความเท็จมายาการ คือผีห่า อารมณ์ภายนอกอันน่าเวียนหัว คือปลาตะภาพน้ำ หรือสัตว์น้ำต่างๆ ความโลภและความโกรธ คือโลกันนรก โมหะ หรือความหลงมัวเมา คือสัตว์เดรัจฉานทั่วไป ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ถ้าท่านประพฤติตามกุศลกรรมบทสิบประการอย่างมั่นคง แดนสุขาวดีก็จะปรากฏแก่ท่านในทันที เมื่อใดท่านขจัดความเห็นว่าตัวตน และความเห็นว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ออกไปเสียจากจิตใจได้ ภูเขาพระสุเมนก็จะหักขมำ พังทลายลงมา เมื่อใดจิตใจไม่ย้อมด้วยความชั่วอีกต่อไป เมื่อนั้นน้ำในมหาสมุทรก็เหือดแห้งไปสิ้น เมื่อท่านเป็นอิสระอยู่เหนือกิเลส เมื่อนั้นลูกคลื่นและระลอกทั้งหลายก็สงบลง เมื่อใดความชั่วร้ายไม่กล้าเผชิญหน้าท่าน เมื่อนั้นปลาร้ายและมังกรร้ายต่างๆก็ตายสิ้น ภายในมณฑลแห่งจิตนั้น มีองค์ตถาคตแห่งนิสัยความตรัสรู้ ซึ่งส่องแสงอันแรงกล้า ออกมาทำความสว่างที่ประตูภายนอกและในทั้งห้าประตู และควบคุมมันให้บริสุทธิ์ แสงนี้แรงมาก พอที่จะทะลุผ่านสวรรค์ชั้นกามาวจรทั้งหก และเมื่อมันย้อนฉายกลับเข้าภายในไปยังนิสัยเดิมแท้ มันจะขับธาตุอันเป็นพิษทั้งสามอย่างให้หมดไป และชำระล้างบาปสลายตัวการก่อเวรกรรม ชนิดที่จะทำให้ตกนรกหรืออบายภูมิอย่างอื่นๆ แล้วจะทำความสว่างไสวให้เกิดแก่เราทั้งภายในและภายนอก จนกระทั่งเราไม่มีอะไรแตกต่าง จากพวกที่เกิดในแดนบริสุทธิ์ทางทิศตะวันตกนั้น ถ้าหากว่าเราไม่ฝึกหัดตัวเราเองให้สูงถึงขนาดนี้แล้ว เราจะบรรลุถึงแดนบริสุทธิ์นั้นได้อย่างไรกัน ท่านผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย ผู้ใดอยากจะทำการปฏิบัติ จะทำที่บ้านก็ได้ ไม่มีความจำเป็นสำหรับคนเหล่านั้นที่จะต้องอยู่ในสังฆาราม พวกที่ปฏิบัติตนอยู่กับบ้านนั้น อาจจะเปรียบกันได้กับชาวบ้านทางทิศตะวันออก ที่ใจบุญ พวกที่อยู่ในสังฆาราม แต่ละเลยต่อการปฏิบัตินั้น ไม่แตกต่างอะไรกันกับชาวบ้านที่อยู่ทางทิศตะวันตก แต่ใจบาป จิตบริสุทธิ์ได้เพียงใด มันก็เป็นแดนบริสุทธิ์ทางทิศตะวันตก กล่าวคือจิตเดิมแท้ของบุคคลนั่นเอง เพียงนั้น เมื่อได้ฟังธรรมเทศนาจบลงแล้ว ผู้ที่ได้มาร่วมประชุมเป็นจำนวนมาก เกิดความสว่างไสว รู้แจ้งทางจิตใจ ปิติซาบซึ้งในธรรมนี้มากมายบทที่สิบสี่ ท่านภิกษุดอกบัวพ้นน้ำ ท่านตี้หุย ท่านสิงทง และชอเจง ได้ออกจาริกต่อไป จนถึงภูเขาวองมุย อึ้งบวยซัว ได้นมัสการปูชนียสถานต่างๆ อาทิเช่น ภาพฝาผนังศิลาจารึก ชีวประวัติย่อของพระสังฆปรินายก ตั้งแต่ท่านพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา ลงมาจนถึงพระสังฆปรินายกองค์ที่หก คือท่านเว่ยหลาง ภาพเหล่านี้เป็นจิตรกรรมโบราณวัตถุอันล้ำค่า เขียนและแกะสลักด้วยฝีมืออันประณีตศิลป์ของโลชุน จิตรกรเอกแห่งราชสำนัก ได้จารึกหัวใจธรรมะและเรื่องราวไว้เป็นประวัติศาสตร์ ให้อนุชนรุ่นหลังๆได้ทราบ ภาพนี้ยังสวยสดงดงาม อยู่ในสภาพเรียบร้อยทุกประการ มีประชาชนเป็นจำนวนมากจากเมืองต่างๆ เดินทางเข้ามานมัสการ ไม่เว้นแต่ละวันเลย และได้สอนธรรมะผู้ที่ได้ชมประทับจิต เก็บไว้เป็นอนุสัยจิต สืบภพชาติไป เป็นเนื้อนาบุญและปลูกกุศลจิต ด้วยภาพสโลกปริศนาสอนธรรมทานนี้ได้ดีอย่างหนึ่งแล สาธุ ศิลาจารึกบนฝาผนังแผ่นที่หนึ่ง ชีวประวัติพระสังฆปรินายกองค์ที่หนึ่ง พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา ตักมอโจซือ พระสังฆปรินายกองค์ที่หนึ่ง อิจโจ ประวัติเดิมเป็นราชโอรสองค์ที่สามของพระเจ้าแผ่นดินแคว้นคันธารราช ประเทศอินเดีย ท่านมีความสามารถนั่งเข้าฌานสมาบัติชั้นสูง ตั้งแต่พระชนมายุยังเยาว์วัย ท่านเคยนั่งเข้าฌานต่อหน้าพระศพของพระบิดาได้นานตลอดถึงเจ็ดวัน เป็นนักปราชญ์ผู้แตกฉานในคัมภีร์ของทุกๆศาสนา และวรรณคดีอักษรศาสตร์โบราณอีกด้วย เป็นเอกแห่งยุค หลังจากพระบิดาสิ้นพระชนม์แล้วก็ได้ไปศึกษาธรรมะต่อ อยู่กับพระสังฆปรินายกองค์ที่ยี่สิบเจ็ด คือพระสังฆราชปรัชญาตาระเถระ พระสังฆราชปรัชญาตาระเถระ ได้หยิบลูกแก้วให้ท่านโพธิธรรมดู เป็นปริศนาธรรม ในทันทีนั้น ท่านโพธิธรรมก็เกิดความสว่างไสว บรรลุธรรมที่ตนยังสงสัยมาทั้งหมด และสามารถตอบปัญหาธรรมได้หมด พอบรรลุธรรมแล้วได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ พระสังฆราชปรัชญาตาระเถระ เห็นปัญญาบารมีพระโพธิธรรมสูงมาก จึงได้เรียกประชุมคณะสงฆ์ประกาศว่า พระโพธิธรรมได้บรรลุธรรมสมบูรณ์ดีแล้ว บัดนี้ฉันจะถ่ายทอดบาตรจีวรสังฆาติ ธรรมทั้งหมดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ท่านพระโพธิธรรม เป็นพระสังฆปรินายก องค์ที่ยี่สิบแปด แต่เมื่อท่านมาถึงเมืองจีน นับเป็นองค์แรก เพื่อเป็นพระสังฆราช สืบหลักธรรม และสืบอายุพระพุทธศาสนาต่อจากชั้นไปแล้ว ท่านยังได้กล่าวสโลกให้ไว้อีกบทหนึ่งว่า จิตพื้นเกิดทุกสิ่งที่ปลูก เพราะมีเรื่องอีกจึงเกิดเหตุและผล ผลเต็ม โพธิญาณก็จะสมบูรณ์ ดอกไม้บานโลกธาตุก็บังเกิดขึ้น บัดนี้ท่านบรรลุธรรมโดยสมบูรณ์ดีแล้ว บาทจีวรสังฆาติ ธรรมะที่ถ่ายทอดด้วยจิตถึงจิตนี้ เป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งแรกพระธรรมได้ถ่ายทอดมาสู่พระอริยเจ้า แต่ละสมัย สืบกันลงมาดังนี้ พระสังฆปรินายกเป็นประธานในคณะสงฆ์ สมัยแรกยุคพุทธกาลโน้น พระสังฆปรินายกองค์ที่หนึ่ง พระมหากัสสปะเถระ เป็นประธานทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่หนึ่ง ท่านคือพระสังฆราชในพระพุทธศาสนาองค์ที่หนึ่ง ดั้งเดิม นับมาอย่างนี้ พระสังฆปรินายกองค์ที่สอง พระอานนทเถระ เป็นพระสังฆราชองค์ที่สอง พระสังฆปรินายกองค์ที่สาม พระสันนวสะเถระ พระสังฆปรินายกองค์ที่สี่ พระอุปคุปเถระ และท่านก็ได้บอกรายชื่อพระสังฆปรินายกองค์ต่อๆมา แล้วได้ถ่ายทอดมาสู่ชั้นเป็นพระสังฆปรินายกองค์ที่ยี่สิบเจ็ด สืบอายุพระพุทธศาสนา บาทจีวร สังฆาติ ธรรมะทั้งหมดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับช่วงไว้ บัดนี้ฉันได้ถ่ายทอดให้ท่าน เป็นพระสังฆปรินายกองค์ที่ยี่สิบแปด รับช่วงต่อจากฉันไป เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา สุญญตา โดยเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปเป็นสิทธิหน้าที่ของท่าน ที่จะทำให้แพร่หลายไปทั่วทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ และคัดเลือกศิษย์ที่บรรลุธรรม หรือมีความรู้ทางธรรมะที่มั่นคงดีแล้ว ให้รับทอดสืบอายุ บาทจีวร สังฆาติ พระธรรม จงระวังรักษาอย่าให้ขาดตอนลงไปได้ ท่านมีบุญลักษณะบารมีดีพร้อม อายุจะยืนมากกว่าพระสังฆปรินายกองค์ใดๆ หลังจากฉันดับขันไปแล้ว หกสิบเจ็ด ปี บ้านเมืองจะเกิดมีภัยสงครามใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านควรจะไปทำการเผยแพร่พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ไว้ณประเทศจีน ตอนที่ท่านถ่ายทอดให้นี้ก็อยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา เมื่ออายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ พรรษา ได้ลงเรือโต้คลื่นฝ่ามรสุม สามปี มาถึงเมืองกวางตุ้ง สมัยราชวงศ์เหลียงบูตี ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันหกสิบเจ็ด ฉะนั้นทางจีนเริ่มนับพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา หรือตักมอโจซือเป็นองค์ที่หนึ่ง คือองค์แรกที่มาถึงเมืองจีน ทางเมืองจีนเรียกจนติดปากแล้ว ท่านข้าหลวงชื่อเซียวงัง จึงแจ้งข่าวนี้ไปยังราชสำนักพระเจ้าเหลียงบูตี พระเจ้าเหลียงบูตีพอได้ทรงทราบข่าวนี้ก็พอพระทัยมาก จึงได้มีพระกระแสรับสั่งให้อาราธนาท่านพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา เข้าเฝ้าทันที พระเจ้าเหลียงบูตีได้ถามพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาว่า ข้าพเจ้าได้ก่อสร้างวัดและโบสถ์และพระวิหาร อนุญาตให้คนบวช โปรยทาน และถวายภัตตาหารมังสวิรัติเจ แด่พระภิกษุสงฆ์ ในรัชกาลนี้เป็นจำนวนมาก แล้วจะได้รับกุศลอย่างไรและมากไหม พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาตอบว่า การกระทำเช่นนั้นไม่ได้เป็นทางนำมาซึ่งกุศลแต่อย่างใดเลย เป็นเพียงแค่เทวสมบัติเท่านั้น กุศลที่แท้จริงนั้นคือความรู้แจ้งทางจิตใจ ตรงนี้ท่านธีรทาสผู้แปลและเรียบเรียงได้เพิ่มเติมไว้ว่า ตอนที่อยู่ในเมืองจีนแล้วคำตอบปัญหานี้ชาวจีนงงๆไปตั้งสองร้อยปี พอมาถึงยุคของท่านเว่ยหลางจึงได้ตีแตกไป คือความหมายบุญและกุศลนั้นไม่เหมือนกัน แยกโลกียธรรมและโลกุตตรธรรม พระเจ้าเหลียงบูตีถามอีกว่า อริยสัจคืออะไร พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาตอบว่าไม่มี พระเจ้าเหลียงบูตีถามอีกว่า ต่อหน้าข้าพเจ้านี้คือใคร พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาตอบว่า ไม่รู้จัก พระเจ้าเหลียงบูตีฟังคำตอบนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะพอพระทัย พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาเห็นว่าพระเจ้าเหลียงบูตียังไม่เข้าใจในความหมายของท่าน จึงทูลลาจากไป ตรงนี้ท่านธีรทาสได้อธิบายเพิ่มเติมว่า พระเจ้าเหลียงบูตีฟังไม่รู้เรื่องเพราะมีความรู้ทางพระพุทธศาสนาเพียงชั้นโลกียธรรม แล้วยังเข้าใจผิดว่าบุญและกุศลนั้นเป็นของอย่างเดียวกันไปหมดเลย ความจริงแล้วบุญเป็นโลกีกุศลเป็นโลกุตระไม่เหมือนกันถ้าแยกตรงนี้ไม่ออกก็จะยังไม่เข้าใจพระพุทธศาสนาที่ดีได้เลย พอพ้นจากเมืองไปแล้วพระเจ้าเหลียงบูตีจึงถามท่านธรรมาจารย์ ปอจีเสียงซือ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าพระจี้กง เป็นราชครูพระเจ้าเหลียงบูตี ท่านเป็นพระเถระผู้ทรงคุณพระไตรปิฎก พระเจ้าเหลียงบูตีถามท่านว่า ท่านพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาได้พูดแบบนี้ จะถูกหรือ ท่านพระธรรมาจารย์ปอจีเสียงซือพระจี้กงตอบว่า พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบานั้น คือพระกวนอิมมหาโพธิสัตว์อวตารมาทีเดียว พระเจ้าเหลียงบูตีพอได้ยินคำพูดเช่นนี้จึงคิดจะให้ทหารออกไปอาราธนาพระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบากลับมาอีก ฝ่ายท่านพระธรรมาจารย์ปอจีเสียงซือได้ทูลต่อไปอีกว่า ไม่ต้องไปตามพระมหาครูบาองค์นี้ พระแบบนี้ต่อให้ยกทัพไปแสนคนท่านก็ไม่ยอมกลับมา จากนี้พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาก็เดินทางมายังวัดแห่งหนึ่ง เห็นภิกษุองค์หนึ่งกำลังแสดงธรรมเทศนาสอนสานุศิษย์อยู่เป็นจำนวนมาก พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบาจึงแวะเข้าไปนั่งฟังอยู่ตรงแถวหลังสุด นิ่งฟังดูคำอธิบาย ตรงไหนถูกท่านก็ยิ้มยิ้ม แล้วพองกหน้าหน่อยๆ ตรงไหนอธิบายผิด ท่านก็ส่ายหน้าหน่อยๆ ฝ่ายท่านเจ้าอาวาสชื่อพระซิ่งกวง ผู้ซึ่งกำลังแสดงธรรมอยู่บนธรรมาสน์ เมื่อมองเห็นภิกษุชาวอินเดีย มีเขี้ยวยาวยื่นออกมานอกปากสองซี่ มาแสดงกิริยาเช่นนั้น เป็นการตำหนิว่าเรายังเทศผิดบ้างถูกบ้างอยู่ จึงคิดในใจว่า ขอให้เทศนี้จบเสียก่อนเถิด จะถอนเขี้ยวพระแขกองค์นี้ออกมาให้สานุศิษย์ดูกันสักทีเลย พอเทศจบ ท่านจึงใช้เณรให้ยกน้ำชาไปถวายพระแขกองค์ที่นั่งอยู่สุดแถวนั้น พระสังฆราชโพธิธรรมมหาครูบา ในเมื่อมีเณรยกน้ำชามาถวาย ท่านก็รับประเคนแล้วยกขึ้นมาดื่ม เสร็จแล้วจึงถอนเขี้ยวของท่านออกมาสองเขี้ยว ใส่ถ้วยน้ำชาคืนเณรไป แล้วท่านก็ออกจากวัดนั้นไปทันที ฝ่ายเณรก็นึกแปลกใจ จึงนำเขี้ยวทั้งสองนี้กลับไปให้ท่านเจ้าอาวาสดู พระซิ่งกวงพอได้เห็นเขี้ยวทั้งสองซี่เข้าเท่านั้น ก็นึกเอะใจ นี่เพียงแค่เรานึกคิดอยู่ในใจเท่านั้น พระแขกองค์นี้ก็รู้ได้ทันทีเลย จึงมองออกไป แต่ก็ไม่เห็นพระแขกเสียแล้ว จึงสั่งให้สานุศิษย์ทุกคนช่วยกันออกตามหาว่าไปทางไหน ได้ตามไปจนพบท่านพระแขก ยืนอยู่ริมแม่น้ำ ท่านซิ่งกวงก็รีบเดินเข้าไป จวนจะถึงตัวท่านอยู่แล้ว พระแขกองค์นั้นก็ถอนต้นหญ้าออกมาต้นหนึ่ง แล้วโยนต้นหญ้าทิ้งไปในแม่น้ำที่กำลังไหลเชี่ยว แล้วท่านก็กระโดดลงไปยืนลอยอยู่ได้บนต้นหญ้าเล็กๆนั้น พระซิ่งกวงกราบลงไปที่ริมแม่น้ำนั้น ร้องขอขมาโทษ ขออาราธนาให้ท่านกลับมาอีก พระแขกก็ยิ้มยิ้ม แล้วกวักมือทำทีว่า ให้กระโดดตามท่านลงมาสิ มาสิ พระซิ่งกวงนั้นมีความศรัทธายิ่งสูงขึ้น แต่ว่ายน้ำไม่เป็นจึงไม่กล้ากระโดดตามลงไป เพียงได้แต่ยกมือขึ้นไหว้ขอร้องให้ท่านกลับมาเท่านั้น ร้องไปเถิด พระแขกก็เฉยๆ ได้แต่กวักมืออยู่อย่างเดียวในตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมถึงชีวประวัติของพระสังฆปรินายกองค์ที่หนึ่ง หรือท่านตักมอด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังติดตามในตอนต่อไปค่ะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ